นะ
เหนื่อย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 
โอ
เอากลับมาภาคนี้เป็นไงบ้างครับแจ้งเกิดแล้วเนี่ย
้
ครับก็อยากให้รักษาฟอร์มแบบนี้ไปตลอด
ชิงแชมป์เนี่ยชิงแชมป์
อ่า
ก็อยากชิง
เอา
เออ
แชมป์ร้อยสิบแปดมาสายเพชรยินดีอะ
เอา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 ถามถามผู้
ครับ
เอาไม่ได้ช้าไม่ได้ช้าเอาเอา
ถามผู้ได้เลย อ่ะ
ไปไปเขาครับ
ชิงแชมป์ชิงแชมป์ยังไง
เดี๋ยวรอสักอีกสักไปสองไฟต์กันครับเขาก็
อ่าทำร่างกายก่อน
ร้อยสิบแปดชกได้ทุกตัวในสายเพชรกับสายเพชรอินเดียครับ
ร้อยสิบแปดชกได้ทุกตัวเพชรยินดีนะ
ครับผมมาที่นะ
อ้าวมาถูกที่ถึงเวลาแล้ว
มีมี
เอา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 
ฝากฝากฝากเชียร์ด้วยครับ
มานะ
ครับผม
เพชรท่าเรือผมวัสดุพันธ์ภูเก็ตมวยไทยครับ
โอ้โห
อ่า
ครูบอลครูบอลครับครูบอลครับ
เอายินดีด้วยยินดี
ครับ
ครู
ด้วยครับยินดีด้วย
ผม
บอลดูแลอยู่ครับ
ครับผมยินดีด้วยครับ
ครับ ขอบคุณนะครับ
เอาละครับยินดีนะครับอ่า
ขอบคุณครับ
ยินดีนะครับน้อง
ยินดี
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ชายยินดีด้วยยินดีทีมงานด้วยทีมงานครับทีมงานพี่อาจารย์มาจากโอเคครับผมก็ทีมงานทั้งทุกคนโอเคขอบคุณครับผมไปเรียบร้อย
ขอบคุณมากครับพี่บอล เอาละครับผม
ครับพี่ขออีกนิดหนึ่งครับน้อง เป็นไงบ้างครับ เกมสามยกนี่ดูว่าเขาก็สู้ได้ดีนะ
สู้ได้ดีครับเขาน่าจะหมดครับเพราะเดินเบียดเบียดครับ
อืมแต่เมื่อกี้เขาบอกว่าเขาพยายามจะเร่ง แต่ว่าปลายๆแล้วเหี่ยว
ใช่ครับ
สู้ร่างกายเราไม่ได้แต่เขาบอกว่าเขาอยากแก้มือเลย
ครับ
น้ำหนักร้อยสิบหกเรามองเป็นไงบ้างครับ
ร้อยสิบหกผมน่าทำไม่ได้ครับผม เพราะว่ามันบีบเกินครับ
อืม อืม
ครับ
สามยกเกมนี่ดูอึดอัดเลยนะเรามั่นใจตอนไหนครับว่าน่าจะเป็นฝ่ายได้รับการชูมือ
เออปลายยกสี่ครับปลายยกสี่ครับ
ช่วงจังหวะจังหวะที่
ช่วง ได้ของครับผม
ได้ข่าวแล้วก็ลูกลูก
ครับได้ได้ ได้ลูกเหลี่ยมครับ
เตะเตะล้มลูกนั้นเลยครับ
ครับ
ก็คิดว่าน่าจะเป็นฝ่ายรับการชูมือตั้งแต่ตอนนั้นเลย
ครับ
แล้วกู้ชกของเรามาเป็นไงบ้างครับ หายไปนานๆหลายปี
เขา ขนาดเขาไปหายหลายปีเขายังน่ากลัวครับเพราะเขาลูกเก่ากว่าอะไรนี้อยู่ครับ
อืม อืม เขาบอกว่าถ้าเกิดเขาไม่หยุดไปนี่มวยทรงแบบเราเขาไม่กลัวเลยเรามีความคิดเห็นยังไงบ้างครับ
ใช่ครับ เอ่อทรงทรงแบบเขาผมผมก็ไม่กลัวครับ
อืม
ครับเอ่อสู้ได้ครับ แต่ถ้าน้ำหนักร้อยสิบเจ็ดร้อยสิบแปดได้ครับถ้าร้อยสิบหกผมไม่ไหวครับ
อืม
เพราะว่ามันบีบเลยครับผม
ร้อยสิบหกก็คือบีไป
ครับบีบไปครับผม
วันนี้ร้อยสิบเจ็ดก็
ก็ยัง
บีบบีบหน่อยแต่ว่ายังได้อยู่
ยังบีบอยู่นะแต่ได้อยู่ครับ
วันนี้ก็ทำสำเร็จแล้วมีอาชีพไหมครับ
เออมีอาจารย์อัจฉริยะให้มาครับ
เท่าไหร่ครับ
เออไม่รู้เหมือนครับหน้าสองสามหมื่นครับ
แต่ว่ามี มีแน่นอนเราตั้งเป้ากับการชกมวยครั้งนี้ยังไงบ้างครับน้อง
ครับ ไฟนี้ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ครับ เพราะว่าหมดครับไม่สบายเลยครับผม
อืมแล้วหลังจากนี้ครับตั้งเป้าเห็นเมื่อกี้ได้ยินแว่วๆว่าร้อยสิบแปด
ด้วยเป็ดก็ได้ครับ เออ
ขอขอสักสองไฟต์ก่อนขอสักสักสองไฟต์ร่างกายดีร่างกายเข้าที่ซ้อมที่นี่นะครับอยาก
อืม อ๋อครับ
ต่อยกับมวยเก่งๆเพชรยินดีร้อยสิบแปดนะครับ
อืมร้อยสิบแปดดีตัวชกเพียบเลยเสาเอก-เสาโท
ครับ ครับครับครับกำลังดีเลยครับน้ำหนัก
ครับ
ทั้งเพชรศิลาเราคิดว่าเราถึงเขาหรือยัง
ก็
เอ่อต้อง
อีกกี่ไฟต์ดีครับ
ต้องดูสักสองสามไฟครับ
สักสักสองไฟต์
อืม
ถ้าสองสามไฟเขาต่อยไม่ดีก็น่าไม่ได้ครับพอสู้ไม่ได้ครับผม
สู้ได้ แน่นอน
อืม ก็คือว่า
แต่ถ้าร่างกายดีขึ้นมาก็ไม่แน่ครับผม
ถ้าสองไฟต์ต่อจากนี้ไปถ้าเราโชว์ฟอร์มสวยมีโอกาสได้ทาบกับมวยแถวหน้า
มาทาพวกมวยพวกนั้นไปเลยครับ
อืม
ครับ
จริงแล้วก็กระดูกไม่ได้เป็นรองใครนะเพราะชกก็อดีตแชมเปี้ยนเหมือนกันแชมป์อ้อมน้อยแล้วก็แชมป์ประเทศไทยแล้วก็แชมป์ลุมพินีด้วย
วันนี้ อืม อืมอืม อืม ก็คือดีกรีก็ไม่ได้เป็นรอง
ครับผมครับผม
วันนี้ก็ถือว่าทำสำเร็จเลย
ครับ
อยากฝากอะไรถึงแฟนๆที่ติดตามเราไหมครับ
ก็วันนี้ขอวันนี้ก็ขอบคุณทุกกำลังใจครับที่ช่วยเชียร์ผมครับ วันนี้ผมทำให้สำเร็จครับผม
ครับผมก็ยินดีด้วยครับผมครับกับทีมงานครับผมครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ ครับผมขอบคุณนะครับ